นี่ครับคือการเตรียมการ ช่องวรินทร channel วันนี้จะมาเผาปลาให้เบิง ตอนนี้กำลังเตรียมการฌาปนกิจปลาอยู่ครับ สักครู่เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูครับ นี่ครับเจ้าของช่องวรินทร channel
แต่เขาบอกว่าเนื้อเนื้อ
อ้าวว่าวด้วย เปล่าว่าวด้วย อธิบายด้วย
สวัสดีครับ อยู่กับวรินทร channel ครับ วันนี้ก็จะมาพามาเผาปลานะครับ เป็น มาเผาเกลือกันครับมัน
มาไซส์ยักษ์เลย
เป็นปลาไอ้ปลาเกลือนครับ ปลาธรรมชาติครับ
ดูปลาตัว แต่แกง ไม่พอ
เพราะคนมันตัวแย่งใจพ่อ
ในที่สุดก็เจอนะ
แล้วกระเพาะกระเพาะไอ้ท้องปลาเออ รีวิวท้องปลาหน่อยยัดอะไรไปมั่ง
ท้อง
เจ้าของช่องไม่ค่อยเอ็ดเลย
ไม่ได้ถ่ายคลิปนานสตันเลย
รีวิว <laughs> พูดไปด้วยบรรยายไปด้วยทำไปด้วยเออ
นี่ก็ ท่าก็ท่าง่ายๆครับ ท่าหย่อนเกล็ดขึ้นมาครับ
ถ่ายย้อนเกต
ท่าหย่อนหย่อนเกล็ดมันจะได้เข้าไป จะได้เข้าไปในเนื้อ
ตัวนี้ใหญ่มาก
น่าจะ
เทียบกับเด็กเทียบกับเด็กวนมายืนดิ
น่าจะสามโลอยู่
ยืนดิเอาลองเอาปลาเทียบกับปลาดิ หนูเทียบกับเด็ก โอ้โหดูไซส์ <laughs>
มีปลาตัวหนึ่งใหญ่
อันนี้เอ่อ
น่ะมันจะมีปลาตัวใหญ่ที่
ตัวนี้ผมก็สิพาตรงนี้
อืม
ที่นาสิทธิ์กับพ่อไปจับอ่ะ
พาตรงข้างนะครับ แล้วก็ใส่ ข้างในก็จะใส่รสดีครับ
ใหญ่เท่าพอดเลย
อืม
ข้างในมีรสดี
ตัวใหญ่เท่าพอด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็แค่นี้ครับ นี่ก็ลงนะครับ
ไฟนี่ต้อง อ่อนๆก่อนใช่ไหม
อ่อนก่อนฮะ
มีปลาตัวใหญ่ที่พ่อหนูจับได้แล้วตัวใหญ่เท่าไอ้
ทีนี้ก็ รอเลยครับทีนี้ เดี๋ยวมา
รอ
พอดเลย
พลิกอีกเครื่องหนึ่งครับ
<laughs> รอพริก
มันโจอยากกินเหรอ
อันนี้เป็นการ ยกลง ฐานไม่ทันแล้วครับเพราะว่าลักษณะว่าฟ้าฝนจะไม่เป็นใจเลยเอาฟืนเลยเผาเลยครับ ฟ้าฝนเริ่มจะไม่เป็นใจ เผาเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ ให้ความคืบหน้าอีกทีหนึ่ง
มาครับ ตอนนี้เขาก็มาก็พลิกแล้วนะครับ พลิกแล้วรอบนึงครับ แต่ตัวใหญ่นี่มัน ก็สิขี้ไล่จะน้อยครับเพราะว่าโดนที่ขีบนะครับมันพลิกลำบากครับ พอที่ขีบนี่ปุ๊บเก็บแตกเลยครับ
วันไหนวันนี้ไม่โดนใช้เลยเนี่ย วนไปหยิบเบียร์ยาเออดิ หยิบเองดิ
ตอนนี้บรรยากาศก็ บ่ค่อยเป็นใจนะครับฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ
ซื้อไปซื้อเผื่อคนอื่น ทีนี้มาขอมาฝรั่ง
เอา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 แล้วเอาไปไหนนะพี่หอมเอาไปไหนนะ
หอมเอาไปไหน น้องฟ้า ผิดโค้ดของ โอกาสน้องฟ้า ของยาเอิญอยู่ในบ้านไม่ได้แช่ตู้เย็นเอาไว้
บรรยากาศก็บ่ค่อยเป็นใจนะครับฝนก็กำลัง ก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ
ไปให้กับน้องฟ้า
อันนี้ผมก็สิ สังกะสีนะครับ ก็จะเอาสังกะสีปิดนะครับ นี่ผมก็สังกะสีปิดแล้วนะครับ เรามารอเบิ่งตอนเปิดสังกะสีทีนึงนะครับ มาแล้วครับ นี่ก็สิมา เปิดแล้ว หลังจากที่ว่าปิดไว้ครับ
เอ็นนะ โอ
แต่ในป้ลา ปลามันคนละไส้ครับแต่ว่าตัวน้อยนี่ได้แล้วครับ นี่ผมก็จะเอาออกนะครับ
นี่วิธีการเอาปลาออกแบบไม่ช้ำ
แป๊บไม่เปล่าจะรอกินเมี่ยงปลาเนี่ยรออาร์มย่างปลาเพิ่งจะสุกเอง
จากวรินทร channel อ่า
ก็ได้มั้ง
เพราะว่าตัวน้อยได้แล้วครับ
ยกยกยกสูงยกให้ตรงกันนะเออเออ
นี่ครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับตัวน้อยเหลือตัวใหญ่ครับ
สวยสวย
ก็ออกมาสวยงามนะครับ
เหลืองน่ากินเลย
เอาจะรีบกลับไปทำไม
อ่า ตัวที่สองพลิก นี่การพลิกปลา
คุณไปที่นี่แหละ
พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน
ไปรับเมียมากินด้วยดีกว่า แต่เนี่ยแต่แต่ โหเนาะ
ฆาตกรต่อเนื่องเสียงดังใหญ่เลย
นี่ก่อนปิดเลยครับเปิดรอบนี้ก็ได้พอดีครับ เดี๋ยวเรามารอชมตอนเปิดอีกเทื่อนึงครับ